นะ
ก็จะเปิดกี่โมงเนาะ
ก็เลยเขียนที่บ้านนี้แล้วก็
ไหนอะเปิดกี่โมงเนี่ย
เอาหรอ
เวลา8 โมง 8 โมงเช้า ยอใหญ่500
เอ๊ะแปดนี่ส่วนหลายจะเป็นตี 5นะถ้าแปด
แต่นี่จะลดลงมา3 ชั่วโมงกัน2 ชั่วโมง
แม่ แต่ถ้าอันไหนเขียนว่าอัน7 โมงนี่จังเป็น6 โมง อันไหนที่เขียน8 9 โมงนี่ตี 4ตี 5สลวน
มันได้ลดลงมาเนาะ
เขาเร็ว
สวัสดีเจ้า
จอดไหน
เจ้าไหนดี
นี่ก็ได้นะนี่ครับนี่ครับแอปไปกันนี่ก็ได้ รถเที่ยงนี่บอลเดี๋ยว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 
ก็ประมาณนี้
จริงไหนมาแล้วก็
แต่ กินข้าวพอดี เดี๋ยวสักกำจะเป็นจะได้บ่ฮู้นะเจ้าพายุจะเข้านะ จมกันนะมืดมืดมืดนะ เวลานอนนะไม่ใช่เวลาหาปลา ตื่นเวลานอนนะเวลานี่ เวลาหาปลานะ
มานั่งนี่แต่ตี 3แล้ว
เออ เอาตัว
มาเดี๋ยวปตี 4 กึ่งอยู่นี่ชั่วโมงไปโอ้รับดีกว่า นั่งได้อย่างเงี้ยหรอ
แล้วเราจะมานอน <laughs> เอาชุดนอนนะเจ้า หาปลา ปลากันอยู่ข้างหนองนี่เจ้าบ่ฮู้จะย่าหยังรอเปิ้นเปิดเด้อเจ้าเปิ้นพิธีเปิ้นเปิดกัน8 โมงเด้อเจ้า ตะกี้เป็นฝนเป็นลมมากำเจ้าฟ้าฮ้องตึ้งตึ้งตึ้งเดี๋ยวนี้เงียบแล้วเจ้า ก็เลยเอารถขึ้นไปจอดกันบนฝั่งพุ่นเจ้าแล้วก็
กาตีรถจอด
ย่างกันมาย่างกันลงมา
กาตีรถจอดนี่มาหาเตียวอยู่ตรงนี้นี่กิโลปลาย
<laughs> พากันย่างมาหาที่จำเนี่ยเจ้า เอาจำล่าไว้นี่แล้วก็เอารถขึ้นไปไว้บน
มันแบนอย่างน้อยเนี่ยเอาไปหมอน
มันก็เจ็บกะเตียงเอามาหินนุนหัว
หนุนคอ โอ้ไม่เห็นนี่บัดท่านี่โอ้
ย่างจำระวัง ใหญ่มาใกล้มันน้อยล่ะ
ประจำซ้าย
จำนี่เหรอ
เนี่ย
เจ้าแบนทะเลนี่ <laughs>
โอ้ จำมานี่นี่
จำหมานเจ้า
โอ้เมาทหารผ่านศึกอ่ะ
โอ้
<laughs>
นี่มันเลาะนี่นะเลาะโค้นี่
โอ้ศึกสงครามโลกนะนี่
โหดขนาดนั้น
โหดนี่ก็ห้อยตาบ
ถ้าเป็นคนเนี่ยขึ้นรถเมล์ฟรีนี่
ปลา
โอ้
รถไฟนี่
ปลานักเนาะ
แล้วก็มาหินขว้างเขาก็
โอ้นี่ปลาอย่างนี้ยุ่มย่ำนี่ ดักแซว
ครับเนี่ยครับจำนะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณนะครับ ฟังลงเด้อนะครับเด้อ เตรียมตัวกันตีหิมฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีสัญญาณนะครับ ก็รอกันมาทั้งคืนแล้วนะครับเนาะ ฟังออกจากฟังเลยนะครับเนี้ยนะครับ
บ่ถึง 8โมงอะเจ้า
ฟังออกเพื่อ
ทุกคนอยู่ประจำตี้หมดแล้วเจ้า